ปทุมธานี วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อเผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงไทยเรานะครับให้คงอยู่ตราบนานเท่านานนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปไว้ไปเผยแพร่ใน YouTube ต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณหัวหน้าแม็กนะครับหัวหน้าแม็กทีม หัวหน้าทีมของเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับที่ได้สนับสนุนช่วยเหลือ ในการไลฟ์สดในครั้งนี้มานะครับขอบคุณมากครับผม คนไหนพ่อเขาคนไหน พ่อเขาเบอร์อะไรพ่อเขาเบอร์อะไร
เบอร์10เบอร์10
เฮ้ยมาเชียร์ดิ เชียร์พ่อหน่อย เย้ เชียร์พ่อหน่อยพอพ่อเข้าเย้ เดี๋ยวพ่อมาแล้วเดี๋ยวลุงขอถ่ายรูปกับพ่อรูปนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูถ่ายรูปกับพ่อด้วยนะเดี๋ยวลุงถ่ายให้ ถ่ายรูปกับพ่อ เดี๋ยวลุงจะถ่ายรูปหนูกับพ่อรูปหนึ่งนะให้พ่อเตะพ่อเตะก่อน ไปเชียร์ด้วยแจ๋วว่ะ พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรเบอร์ 10พ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร สวัสดีครับพี่เฟื่องครับตะกร้อวัดพระเริ่มวันไหนครับ7 วันครับตรุษจีน เพราะว่าวัดสาแดงวัดตะกร้อวัดสาแดงเริ่มวันที่1ถึงวันที่7นะครับวันที่1ถึง7 กุมภาพันธ์วัดสาแดง วัดพระเริ่มวันไหนครับพี่เฟื่อง
เอาเสีย กัน เป็นว่าทีมว่าแล้วครับ ติดบ้านเปิดวัดน้ำวน เดี๋ยวจะภาพจะได้ชมในวันนี้ เอาไว้ เอา ขาคอ เริ่มมาจากคอ ไหล ต่อไปเอา ขาคอ ตั้งไว้ ไหลมา โค้งมา ไหลขึ้นไปสวย เวลา 20 คะแนน เส้นห้า เส้นห้าโค้งมา โค้งไหล เอาจับไว้ เจ็บว่า เอ๊ะแถวมา ต้นระดับ เอา โค้งมา เอา ไม่ติด กอดไว้เอา แขนลงมือเอาประคอง
50 บาท
แขนลงมือเอา ประคองเดียวนี้ ระยะ ตีเข่า กอดไว้ เท้าลงเท้า แทงครั้งที่สอง4 คะแนน 5 305เอาเลย ศีรษะขึ้นมา20 นาทีแล้ว ที่ปูทุกคะแนนได้308คะแนนแข่งขันอีก20 นาที ไหลหัวใจ มา เอาแค่ เต้น เอาลงมือเอาไว้ เอาไว้ 2 4 เอาดันไป สี เบอร์ 4เบอร์ 10 1 คะแนน 395ได้เห็นใจ เอา แพ้4 คะแนนจ้า แพ้ให้สอง4 คะแนน 405 405เอา 4 คะแนน เหลือ 5 เอา ล็อกแขน ไปมา เอาไว้ ล็อกคอไว้ เลยเอา ล็อกเลยล็อก แขน ไม่ถึง
เวลาการแข่งขันผ่านไปประมาณ 21 นาทีครับคะแนน 400 425 คะแนนครับของทีมศิษย์ปู่ทุ่งนะครับ
โค้งมา เอาโค้งมา
ไหล15คะแนนครับจากปากคลองตีเลนนะครับปากคลองตีเลนนี่ก็โอ้โหตะกร้อเก่าครับลีลาไม่เบาครับ หัวไหล่ข้างโค้ง พื้นก็ออกจะ ล้อฟรีไปสักนิดนะครับสำหรับพื้นหินขัดพื้นหินพื้นกระเบื้องที่ในโดมครั้งนี้ครับในศาลาครับ แต่นักกีฬาเดี๋ยวก็ปรับสภาพกันได้ครับ ไล่15คะแนนครับหมายเลข3ครั้งที่2ครับ15คะแนน คะแนนตอนนี้455แล้วครับ เวลาผ่านไป22นาทีครับ จบจากทีมนี้ก็เป็นทีมศิษย์ปู่ทุ่งนะครับศิษย์ปู่ทุ่ง หน้าเท้า10คะแนนครับ
ไหลไป เอาละสีเหลือง ไหล เอาละ ไหลเต็ม15 คะแนนโอ้มาได้ 480 480เอาไว้ เอาไว้ เอา ต่อมาครับโอ้โห เอาไว้ เอาเลย เอา โหมา ฝาทอง ฝาทองเข้าลูก ไหลลงมือ ไหล เอาไว้ 15 คะแนน15 คะแนน สีแดง เอาไว้ เอามา มา เอา ลง อ่อนไว้ อ่อนมา แผล1 คะแนน มา โอ้ไป อ่อนมา โอ้ มา ครั้งที่สอง 20 คะแนน 5 5โอ้มา เอา เวลาดีเวลาดี ตั้งไว้ อ่อนไว้เอา โอ้มาไปเลยเลย เอา เบอร์สี่ก็เบอร์สี่ทำเยอะเบอร์สี่ เบอร์สี่ทำเยอะ สี่ห้าเบอร์สี่เอา เป็นทางปั๊บ ไหลไป ปั๊บเอาไว้ เอา ไหลมา เบอร์ 10ไหล อยู่ สองที่เบอร์ 10เอาเชียร์กัน เชียร์กัน สิบผู้ทุ่ง สองสนามรวมกันคะแนนได้ 1,280 คะแนน เดี๋ยวโอกาสที่สาม เดี๋ยวว่าทำได้เท่าไหร่สามสนามรวมกัน ไว้เอาเบอร์ 10 เอา อ่อนมา ไหลสิ ไหลดีด้วย อ่อนไว้ เอา ไหลก็ตี แอบหลงมือ ครั้งที่สอง 15 คะแนน 530 530แล้วลง 4 5 แล้ว 4 5 อ่อนไว้เอา ไหล อ่อนไว้เอา ไหลไป มา เอา อ่อนไว้ มา เอา โอ้ไปเอา อ่อนมา ทันทัน ไหลเบอร์ 10โอ้ มาแล้ว เอา โอ้แต่นี้ทีเจ้าภาพถึงวัดโก วัดน้ำวน เจ้าภาพเจ้าภาพ เอา เอาไว้ เอาหน่อย เอา เบอร์ 3โอ้เลยลูก ลงมือ
ฮะ ใช่ อุ้ย ขณะนี้ครับ คะแนนอยู่ที่555คะแนนเวลาผ่านไปประมาณ28นาทีครึ่ง ทีมศิษย์ปู่ทุ่งจาก หมู่บ้านเมืองประชาบางคูวัดนะครับ
ไป
โอ้โหพระรามลูกนี้สวยครับพระรามดีดแบบเด้งๆครับ กระแทกบ่วงเข้าไปอีกครับแม่สวยงามลูกนี้
เหลือ10 นาที
คะแนน เวลาการแข่งขันเหลืออีก10 นาทีครับ คะแนนอยู่ที่500เดินได้เลยเดินได้เลย575คะแนนครับ ครับยืนกันดีๆยืนกันดีๆสับเปลี่ยนกันดีๆครับ
เอาบวกกับปากให้มา
เข่าบวง15ครับเข่าบวง15
เอาบวกกับปาก
ได้เลยได้เลยได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับ เข่าบวกแบบนี้15ครับ
ไหล มาไม่ถึง
ไหลครับ ไหลของน้องออฟน้องออฟแหนมซิ่งครับ น้องออฟแหนมซิ่งศิษย์ปู่ทุ่ง15คะแนนครั้งที่2
600เดียว600
เข้าเบิ้ลไหม ตั้งดีๆตั้งดีๆ
เดียว600 เอามา
เวลาผ่านไป32นาทีครับเหลือเวลาการแข่งขันอีก8นาทีครับ
เหลือ3สีเด็ดอย่าให้แตกนะตัวอย่าให้แตก
เวลาตอนนี้ 4:18 นาทีครับเวลาจริง คาดว่าน่าจะเลิกประมาณไม่เกิน 5:40 ก็จบการแข่งขันแล้วนะครับ
ฝาทอง เข้ามาอยู่ปากทอง เอาไว้เอา ไป เอา
อืม
สีแดงกันไป เอาเลย ไป เอา ปากทอง ปากทอง ไป เอา เอาไว้เอาจับ ตั้งไว้ ไปแล้วสี่ ครั้งที่สอง 4 คะแนน600 600 7 รอบ 7 รอบ แข่งเองดูสิ 5 3 4 ตอนนี้มาดี
บรรยากาศท่าน้ำหน้าวัดดีมากมากเย็นสบาย
ลายโอ้โหเข้าแน่ เข้าแน่ เอา ปากทองปากทอง ปากทองโอ้ ย สวย สวย เอา สีแดงสีแดง เอา มาแล้ว ให้ลงมือสวย เอาลงมือ เอา เอา เอาไปเลย 610 ปากทอง เอา หงลา เอาไว้ ไป จับได้เลยจับได้เลย เอา มา ไป จ้า ไป ปากทอง เอาไป เอา สีเด็ด สีเด็ดอะไร สีเด็ด
เวลาการแข่งขันผ่านไปประมาณ 35 นาทีครับคะแนน 625 คะแนนครับ สำหรับกีฬาตะกร้อ ลอดห่วงพื้นบ้านไทยเพื่อเผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงไทยในครั้งนี้นะครับ ก็จัดในแบบระบบ บ้านใครบ้านมันนะครับเป็นเจ้าภาพกัน ของแต่ละทีมครับแต่ละสนามครับ เหมือนกับว่าเย่าเยือนนะครับ3สนามแล้วก็นับแต้มรวมกันนะครับทีมไหนได้แต้มเยอะก็ได้แชมป์ได้ถ้วยกันไปครับ วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อเผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงของไทยนะครับ
15 คะแนน
ตอนนี้ก็มาภาคมาตอนนี้ก็มาได้มีโอกาสได้มาทำการไลฟ์สดแล้วก็เผยแพร่คลิป อัดคลิปเอาไว้ไปลงใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับผม คะแนน640เวลา36นาที
4 นาที 4 นาที เอา ปล่อยไว้ เอา ปล่อยไว้เอา ไหลไป ออกมา เอา ปล่อยไว้เอาไปตั้งหัวทอง โอ้โห สองไม่ถึงเอา สองมาเอาขา
ไม่มีอะไรบ้าง
สองขา ทอง ขาทองยังไม่หลุด ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี เอา มาหน่อยโถ ไป สองรอบ3 นาที 3 นาที เอา ไป
คะแนนตอนนี้640เหลืออีก3นาทีครับ ป่าคองเอาลูกขึ้นเนี่ยป่าคอง เล็งดีๆเล็งดีๆลูกนี้ละตีศอกโอ้ยลูกนี้ ข้าวหมกหมูยัดเข้าไป จับไว้จับไว้เอาลูกตั้งเนี่ยลูกขึ้นนี่แหละ เอาช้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 าไม่ต้องรีบ ช้าช้าไม่ต้องรีบ ประคองหน้าเท้าไว้ ตั้งมาอีก โอ้โหเข่าลอย เหลืออีก2นาทีครับเหลืออีก2นาทีทีมต่อไปก็เป็นทีมเจ้าภาพครับเจ้าภาพ ศิษย์บ้านโปครับศิษย์บ้านโป
ไม่หยุดเลย640ไม่ธรรมดา
คะแนน640ครับ วันนี้ลื่นวันนี้ลื่นโอ้ยไหลลูกนี้ขาดไปนิดเดียว ออกแรงหน่อยเลี้ยงดีๆเอ้ยน้ำหนักไม่ถึง
นาที2 นาที
เหลืออีก2นาทีครับเหลืออีก2นาที640ครับ รอบสุดท้ายครับ640คะแนนทีมศิษย์ปู่ทุ่ง โอ้โหลูกนี้ตีเข่ากระทบขอบบนเด้งมาลงมาแรงเลยครับเอาครับเข่าลอยอย่างนี้15ป๋าคองยังไงป๋าคอง เอาอีกลูกกับป๋าคองหน้าเท้า10คะแนนครับ หน้าเท้า10คะแนนของป๋าคองครับ650ครับ650 650คะแนน เอ้ยไหลลูกนี้เกาะตูดเกาะขอบล่าง ยังครับยังมีเวลาอีกครึ่งนาที10วิสุดท้าย650หมดเวลาการแข่งขันครับทีมศิษย์ปู่ทุ่งทำคะแนนได้650คะแนน ขอบคุณแฟนตะกร้อและหัวทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ